สวัสดีค่ะ พี่น้อง เสี่ยโอดัมซิ่งพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวอีกเด้อค่ะ นี่นาทุ่งนี้ งามงามข้าวเพิ่น มีแต่ข้าวอ้อยต้อยเลยจ้ะ นายายเทียบ ข้าวอีเตี้ยยังมางามคักงามแน่ มีแต่หวง หญ้าบ่มีจักเส้นเลยจ้ะ งามคักงามแน่สนุกแลนเลยบาด สนุกแลน โชเฟอร์สู่ไทยนี่โชเฟอร์ เสี่ยโอดัมซิ่ง ห้ามือแล้วจ้านี่ วันนี้วันที่ห้า เบิ่งสิได้จากไร่ปีนี้ เริ่มจะเฮ็ดแต่หัวปี เริ่มลุยแต่หัวปีจ้าเบิ่งสิได้จากไร่ปีนี้ รวมยอดตอนเขาแล้ว โอ้งามคักงามแน่จ้ะพี่น้องมึงดูล่ะ เขาเพียงกันชอบลบอยู่ เนี่ยเกี่ยวง่ายแล้วเป็นแบบนี้ เกี่ยวง่ายคักทางผีจ้ะพี่น้อง มึงเข่าเราดูล่ะงามคักงามนี่ เขานายายเทียบ เขาอีเตียเพิ่น มีแต่ก้อน มีแต่ก้อนเข่า มีแต่ห่วง สนุกเอาแล้วเพิ่นแต่ละปี ทางนี้อั่นพอน้ำจ้ะมันติดอันแม่น้ำพอง นี่เพิ่นก็สูบขึ้นมาใส่สาเพิ่น สูบขึ้นใส่สาเพิ่นก็ว่าแต่ขาดน้ำหม้องใดเพิ่นก็สูบใส่ มันก็เลยงามบาดนี้พอน้ำพอปุ๋ย สุดยอดอีหลี นาข้าวเพิ่น เกี่ยวยังมันเลย
ปีนี้แห้งคักก็ปีกายวะ
มีแต่อันห่วง เพิ่นมีสองธงเพิ่นว่านาพุ่นแฮ่งคักกว่านานี่อีกเพิ่นว่า สนุกเอาเงินกันยังว่าเนาะ <laughs> สนุกเอาเงิน เกี่ยวมันเลยครับเสี่ยโอ๋ เกี่ยวยังมันเลย มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนจ้าอากาศสบายๆเลยมื้อนี้ แต่ว่าตอนบ่ายตอนเที่ยงน่ะบ่รู้ แต่ว่าตอนเช้านี่บ่มีแดดปานใด โอ้เกี่ยวมันเลย อยากมีแบบนี้สักสิบทุ่งเพิ่นว่า สุดยอดเลย โอ้เขาเดียวแล้วจ้ะนี่ เขาเดียวแล้วให้หนึ่ง โอ้เขาเดียวเต็มอุ้งเนาะเต็มแล้วแม่ โอ้ แน่นอน เจ้าของนาหาปลาขอนเสย ฮะ ปลาข้อกับปลายังบืน <laughs> บืนสะ โอ้เป็นปลาขอน หาปลาขอนเสย โอ้ ปลาขาว เต็มมุ้งแล้วจ้ะพี่น้องไปไปเทเฮาถอยเพิ่นเอง รถถอยเพิ่นเองถอยอีกก็ได้ตัวถอยอีกจ้อยนึง รถเกี่ยวถอยน้อยนึงระวัง ใส่รถอีแตกถอยจ้ะ ระวังอันนึง ตาน้อยยายเทียบเข่างามคักปีนี้ อุ้ยสะอ่อนเข่าเพิ่น ลงอีกวะ พอสั้น
อะไรวะพอปะเนี่ย
พอแล้ว
เอาเด้อ อ่ะ
ทีมงานเราทีมงานเสี่ยโอดัมซิ่งเหมือนเดิมจ้ะนี่ทีมงาน ทีมงานสู้ตาย สู้ตายลงไปเบิ่งเข่าเพิ่น เข่าไอ้ ไปดูข้าว ข้าวเหนียวอีเตี้ย โอ้เข่าเม็ดเข่าแม่ สุดยอดอีหลีพี่น้อง เรียนสามสี่รอบเนาะเต็มอุ้งเนาะแน่นอนนี่ลิ โอ้ยเม็ดเข่าแม่
เอามันกำลังปลูกพอดี
เนาะ
ลูกเขียวไงที่สุด อักละ
ยอดเลยข้าวตาน้อย ผู้ใดสนใจเฮ็ดพันธุ์เพิ่นมา สนใจทำพันธุ์ทักได้เด้อ ข้าวเหนียวอีเตี้ย บ่มีลม
ไร่ละหนึ่งตันนะท่าน เอาพันหนีไร่ละหนึ่งตัน
ไร่ละหนึ่งตันเพิ่นว่าข้าวพันธุ์ดี ข้าวพันธุ์ดีไร่หนึ่งอะได้เป็นตันเลย
เอาหกเตี้ย
เม็ด เม็ดเอาขวบอ้วนๆเลยจ้า ข้าวเหนียวอีเตี้ย อู้สะอ่อนเม็ด ปีนี้แห้งงามก็ปีกายนี่เนาะ มีแต่อันมีแต่อันห่วงอ้อยต้อยวะนี่แม่ สนใจพันธุ์ข้าวตาน้อยติดต่อได้เด้อจ้า เอ ตาน้อยรับประกันคุณภาพ <laughs> อ่า ระหว่างที่เขาก็เติมน้ำมันพร้อมจ้าเพราะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สุดยอดอีหลีโอ้ยเข่าก็ได้บ่มีเฟียงเลย มีแต่ข้าวอ้อยต้อย เยี่ยมาทางหน้าหมด สะอ่อนสะอ่อน เยอะบ่ฮอดบ่จ้ะ มีแต่ข้าวอ้อยต้อยเลย โอ้ยังบ่ได้เบิดอยู่จ้ะพี่น้อง จนล้นรถอีแตกเลย <laughs> หนึ่งไร่หนึ่งตันเพิ่นว่า โอ้สิบไร่สิบ่สิบตันพุ่นหรือเนี่ย ยอดสุดยอด จ้าพาพี่น้องมา เบิ่งข้าวงามจ้ามื้อนี้ ข้าวงามอีหลี มีแต่ข้าวอ้อยต้อยเลยหญ้าบ่มีจักต้นเลยจ้า สุดยอดเลยคนทำนา ชาวนาของแท้เลยจ้านี่ดูแลอย่างดี ไร่ละหนึ่งตันเพิ่นว่า
ครับอีกแล้ว เนี่ยผมนึง ผมนึงก็ว่าเรา
จ้าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ในเด้อค่ะเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพามา
มา อยากต้องการการตาย
เกี่ยวข้าวหน้าข้าวช่วงนี้สิมีแต่ข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ไปจ้า ลุยต่อ ฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า
หาหาหา
พ้อกันคลิปหน้า ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ